สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมเลย นะ ก็เปิดมาก็เอาเลยครับจะไปพูดพร่ำทำเพลงไง มันสบายอยู่แล้ว สบายอยู่แล้วนะ มันรู้ ตอนนี้ชิวๆแน่ ตอนแรกก็ชิวๆแน่นอนบอกเลย ก็ไม่ได้ยากอะไรนะแต่มันจะเริ่มมาตอนดัด ตอนเราชนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ชื้อพัดชื้อพัดชื้อ พัดชื้ออ้าวนี่แหละมันจะเริ่มมาตรงนี้ อ้าวชนะ เดี๋ยวเราเข้ามาได้ไงวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ช่วย หลังจากที่เมื่อวาน มันเป็นเลเซอร์เปล่าวะ ถ้ามันเป็นเลเซอร์มันก็จะ ทุกคนเลือกผมจะเดานะว่า ข้างซ้าย หรือข้างขวา ซ้าย ขวาลายซ้ายดีมั้งซ้ายดีใช่ไหมโอเคปลอดภัย ผมคิดว่า เอ้ยเพื่อนขอบใจมากเลยเพื่อนที่นำพาไกด์ ทำไง อ๋อนะอุ๊ยเพื่อน ทำไมเพื่อนตอบเดาถูกจังวะ ก็ไปกันเลยครับจะรออะไร อะไรไม่รู้นะ แล้วก็ กันต่อ ชิวๆสบายๆอยู่แล้วนะคนดู โอ้อะไรเดี๋ยวอะไร เพื่อน ไม่มีอะไรหรอกที่เราต้องกลัวตรงนี้ โอเคเพื่อน มันก็ชิวๆสบายๆอยู่แล้วนะเพื่อน คนดูด้วย ชิวๆสบายๆเฮ้ยอย่าตกอย่าตกเชื่ออย่าตกเชื่อ อย่าตกอย่าตกนั่นแหละทำได้ดีมากเลย นั่นแหละไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ช่วงนี้อาจจะได้ยินแต่เสียงผมเนาะอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกม โอ้ไม่รู้ว่าทำไมอะเกมไม่เห็นจะมีเสียงเลย เสียงเพลงก็ไม่มีด้วย เอาจัดเลยนะคุณดู มา มันง่ายอยู่แล้วนะคุณดูมันง่ายอยู่แล้ว มันง่ายอยู่แล้วนั่นแหละ ทำได้ดีก็ต้อง ได้ดิบได้ดีอยู่แล้วนะคุณดู นะ โอเค ก็ชิวๆสบายๆอยู่แล้วไม่ ตายแค่รอบเดียวเองได้20แล้ว ได้เยอะมากเลยรู้สึกว่าเราจะไปถึง สุดท้ายยังไงวะเราจะได้รับรางวัลเป็นอะไร ไม่เคยได้เล่น Roblox มาหลายวันมากเลยนะ เนี่ย ตั้งแต่คลิปที่แล้ว ที่โหลด Roblox มาครั้งแรก ก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกคลิปนี้ก็มาเล่นครั้ง ที่สองแล้วเนาะ เฮ้ยมันจะเดินผ่านอย่างนั้นได้ไง เละว่าด่านเลเซอร์นี่ยากมากเลย เนี่ย มันต้องห่วงอยู่แล้วนะ มันโกงและ OP อยู่แล้วนะ มาเหอะมาเหอะ จะขนาดไหนทำได้อยู่แล้ว มา ทำต่อ สิ่งไหนที่ทำแล้วมันมีความสุขแล้วก็ทำต่อ มาคนดูจังหวะนี้แหละ จะได้100ให้ได้ดูซิว่า เกิดผมได้ยังไง อุ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยยังเอาจัดเลย ทำได้ไงอ่ะทำได้ไงเลย โอเคเสียวมือเสียวไม้โอ้เพื่อนตกไปแล้วหนึ่งคน เพื่อนไม่เห็นจะดูสูตรเราตกไปแล้วตกเหมือนเพื่อนเลยไม่ต่างจากเพื่อนหรอก ตกไปแล้วแต่เราก็ยัง ทำได้อยู่แล้วนะคนดู มันตกอีกแล้วเหรอมันจะตกอะไรบ่อย ขนาดนั้นนะคนดู ฮะ อย่า ตรงนี้นะคนดูมาทำได้แล้ว นะ คนดูนะ มันทำได้อยู่แล้วนะคนดู โอ้โหทำไมไม่เกาะดีๆอ่ะ เกาะห่วยๆแบบนี้ก็แตกสิครับคนดูใช่ไหม ทำไมไม่เกาะดีๆอย่างนั้นล่ะ ฮะ มา ตอนนี้ก็ซุปเปอร์ใช่มันทำบนพื้นว่าสีแดงๆตรงไหน ทำไมตายจากเลเซอร์แล้วมันแปลกๆบอกเลย เลเซอร์มาอีกแล้ว ต่อจากเลเซอร์เอาอีกแล้วเลเซอร์มันไม่ได้มาง่ายๆนะ คือบอกเลยว่ามันจะเริ่มทวีคูณความยากไปเรื่อยๆว้าว มี ก็ได้นะอยู่แล้วนะคนดูมาเหอะนะ มาเหอะนะ เอาสีไหนดีเอาขวาน อ้าวแตก เอ๊ะหรือว่าอยากเอาสีแดงวะโอเคได้เอาสีแดง เน่าจะไปหาทำไมล่ะ โอ้จะได้แล้วเชียว โอเคจำเอาไว้จำเอาไว้จำเอาไว้นะ ฮัชชึบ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  สีแดงมันไม่ดีอย่าไปแตะต้องมันเอาสีเขียว สีม่วง <laughs> นี่แหละ เราไปกันต่อ ทำไมไม่กระโดดล่ะกระโดดจะง่ายกว่านะ นี่เฟี้ยวไหมล่ะ มา เฮ้ยอย่ากระโดดสิก็ตกบันไดตายหรอก มาเอาต่อเอาจัดเอาจัดเอาจัดนะคุณดู เอาจัดนะคุณดู เอาสิครับคุณดู เออมันจะกระโดดอะไรกันเพื่อ เออนั่นแหละนั่นแหละทำไมจะกระโดดจะกระโดดทำไมหรอวะ ฮะ นี่ตรงนี้ เสร็จ นี่คือกล่องลับดูซิว่าเราจะได้ อะไรกันดู ดูซิอ้าว เมื่อกี้ เรายังไม่ได้โดนเลยนี่หว่าตายได้ไง เออเกม โอ้โหจะไป จี้เขาเพื่อ เอาเมื่อกี้ยังไม่ทันได้โดนเลยอ่ะตายแล้วเหรอตายง่ายจัง โอ้โห ทำไมตายช้าจังเลย ไม่ ใจเย็นเราใจเย็นนั่นแหละ ทำได้ เออนั่นแหละอยากเห็นแล้วกล่องลับคืออะไร ไปตายเพื่อ นี่แหละด่านเนี่ยมันต้องมีด่านมันต้องย่อมมีด่านยากอยู่แล้ว มันจะมีด่านง่ายไงเก็บการตายจากเลเซอร์มันต้องจ่าย Robux อะไรก็ไม่รู้นะ นี่กระโดดสูงสิครับกระโดดสูงสิครับมา บอกเลยง่ายๆครับง่ายๆครับ ง่ายๆครับมาได้แล้วไป นี่กระโดดโชว์ไปนิดหน่อย กระโดดโชว์ โอ้โห มันไม่ง่ายหรอกเว้ย การที่จะทำสิ่งใดหน้า ทำไมไม่กระโดดเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาล่ะ อะไรอะอะไรอะเดินไปตรงนั้นเพื่อ เดี๋ยว แสงมันเยอะปรับแป๊บ ให้แสงมันพอประมาณ นั่นแหละนั่นแหละต้องทำแบบนั้นแหละมันได้คนดู ทำแบบนั้นอะอะไรอะ อะไรกันไม่รู้ครับ ให้รู้คือเอาไว้ก่อน โอ้โห ทำแบบนี้มันจะงอนนะจะงอนนะ Skibidi Skibidi โตบโตบโตบ yes yes Skibidi ร้องเพลงทำไม เห็นไหมร้องเพลงแล้วแพ้เลยไม่น่าร้องเพลงเลย ฮะ เดี๋ยวก่อนข้ามมาได้ไง แต่ที่ว่าอย่าโดนสีก็แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะอย่าโดน เฮ้ยโอ้โหมันเร็ว ต้องเล็งให้ดีคนดูคนดูเอาจัดคนดูนั่นแหละคนดู คนดู ยังไงครับคนดู คนดูขี้ โอ้โห เราต้องใส่เราต้องก่อนแค่มันไว้ดีนะ ไม่งั้นแตก นั่นแหละ โอ้โหทำไมขี้มันบังตรงนี้วะเนี่ยไป กันต่อสิครับคนดู เอาเลเซอร์ เลเซอร์ก็ไม่บอก สีเขียวเนาะสีเขียวนั่นแหละสีเขียว สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าตรงไหนมันสีม่วงเหอะสีม่วง เขียวเขียว แล้วก็ม่วงแล้วฆ่าไปเลยนั่นแหละดี ดีไหมเล่ากระโดดจะกระโดดตรงนั้นคือ มันเอาไว้ทำอะไรวะ ว้าย ไม่ เดี๋ยว ข้ามไปดีๆสิ ใช้หลักการวิทางวิธีจะสอนที่เราจะทำได้ โอ้โห ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะคุณดูมันผิดกฎหมาย เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดได้แล้วกระโดดได้แล้วกระโดดได้แล้วนั่นแหละอย่าพยายามไม่กระโดดนะเว้ยอย่าพยายามไม่กระโดดนั่นแหละถึงจะทำได้ ทำได้ไหมเล่า โห นั่นแหละนั่นแหละไปตายซะ นั่นแหละ นะ สองเรามันเวตึงอยู่แล้ว ไม่ใช่จอนไม่ใช่อะไรแต่เป็นตัวละคร มา โอ้โห มันชอบมาตายตรงสีม่วงแต่เสมอมันตายตรงสีฟ้า ข้ามดีๆข้ามดีๆ โอ้โห โอ้โห ทำนั้นทำไมเล่า ปล่อยข้ามดีๆไง ถ้าแกจะกระโดดทำไมมันกระโดดแล้วยังไง นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละอันสีม่วงกระจกกระโดดไว้นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ yes มาถึงแล้ว มา ของแรอยู่กับเราเนี่ยอีกไม่ช้าดูซิว่าเราจะได้อะไร พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่าพิซซ่าหน้าขอลองหยิบขึ้นมาชิมได้ไหม พิซซ่าลอยได้โคตรเยี่ยมเลยแต่ผมว่าน่าจะไม่อร่อยนะเพราะน่าจะมีกลิ่นเท้า กลิ่นโปรตีนเยอะ เดี๋ยวจะไม่อร่อยเอา มาข้ามสีแดงไป ไปกันเถอะนะคุณดู โอ้โหขนาดนี้จะไม่ตาย โอ้โห เอ้ย โอ้ มันยากเกินไปเปล่าอะ ขนาดนี้จากทุกคนตอนนี้มันคืออะไร ไม่คืออะไรวะคืออะไรวะไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมาคุย เดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้มันไม่ตายมัน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้ไม่ตายอ่ะบั๊กเหรอ โดนจี้นิดหน่อยไม่ตายหรอกเว้ย เพราะเราอ่ะมันเวตึงอยู่แล้วนะคุณดู อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทำไมแล้ว มา ละมาแล้วนะรู้สึกว่ากล่องของเราจะได้เป็นอะไรมาถึงแล้วยังวะ ฮะ เฮ้ย นะ เมื่อไหร่จะถึงวันนี้ มาถึงแล้วไหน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 ดูความหวาดเสียวสิ เฮ้ยทำไมมันน่าหวาดเสียวแปลกๆ ของลับคืออะไรเอ่ย60แล้วนะ ดูสิ เราจะได้เป็นอะไร เฮ้ยในสุดเราก็มาได้แล้ว เย้ คืออะไรอ่ะ เราจะได้รับเป็นอะไรหรอ นี่ เกาะของลับคืออะไรวะ จ่าย Robux เพื่อเอาของลับดูสิ มันจะได้เป็นอะไร Among Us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  น่าจะแปลกๆ เฮ้ย เอาเปลี่ยนกลับเป็นคนปกติก่อน ช่วยกลับเป็นคนปกติแล้ว เฮ้ยทำไมมันดู แปลกๆแน่ ซื้อได้ไหมเนี่ย ถ้าจะซื้อก็โอ้โห ส่วนตัวผมชอบสีเขียว เอาสีเขียวเลยเนาะ ไม่ เอาสีฟ้าทั้งตัวเลยดีกว่า นั่นแหละ แล้วก็เอามงกุฎสีเงิน นี่ ไม่น่ารักไหมเล่าทำไมเอามงกุฎเดินแปลกๆวะ ไป เฮ้ย อามงกุฎตก อามงกุฎตุย ไม่เป็นไรนะ อามงกุฎเรามันเท่อยู่แล้ว เท่ระเบิด ไหนขอซูมเห็นหน้าหน่อยครับไหนขอซูมให้เห็นหน้าเลยครับ เดี๋ยวหน้าคุณเป็นยังไงบ้างครับ ไหนดูสิ ทำไมหน้าคุณเป็นสภาพอย่างเงี้ยครับ รางวัลของเราได้เป็นอะไรอีก ไอ้คนลองเปิดหน้าให้คนดูหน่อยครับ เป็นหน้าคุณดู ไม่ครับ โอ้โหมันอยู่โคตรไกล แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เป็นอสีดำเฉย เฮ้ย ซูมซูมซูมเข้าไป ซูมเข้าไป เฮ้ย ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ ยังไงอ่ะ โอเค มันต้องซูมออก ซูมซูมแล้วก็ไป เด้อครับ ไปกันเด้อครับ ไปกันเด้อครับ เรียบร้อยครับ ตาย ตาย แตก โอเค นั่นก็แค่นี้นะ บายบาย เดี๋ยวเจอกัน